อันนี้ก็คือรากมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ไปตัดมาเมื่อเช้านี่เอง ก็วางอย่างนี้ก็ไม่เท่ มันต้องวางทรงนี้ แล้วว่านี่ อันนี้ต้อง ตากแดดสักปีหนึ่งให้แห้งกักๆเลยนะแล้ว
Two thousand years later.
ก็แช่น้ำอีก เจ็ดแปดเดือนหรือร่วมปีอ่ะ พอดีอ่ะกูหมดอายุขัยกูตายพอดี ไม่ทันได้ทำหรอก
A few moments later.
ตื่นมาแต่เช้าก็มีงานเลยครับ อัปเดตจากเมื่อวานนะครับผมที่ผมเอารากมะม่วงหาวมะนาวโห่มา จะมาทำเป็นขอนไม้ใส่ตู้ปลานะครับ ก็สรุปว่าเปลือกของรากเขาเนี่ยมันหนามาก ก็จะทำการเลาะเปลือกตอนที่มันยังสดๆอยู่ได้เอาออกง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเอาเปลือกออกหมดก็จะเหลือแต่ไม้แบบเนี้ย คราวนี้ตากแดดก็รอแห้งไว เมื่อมันแห้งแล้วก็จะเอาแช่น้ำให้มันจมครับ จะได้เอาลงตู้ปลาได้ คาดว่าประมาณปีหน้า
Two thousand years later.
ประมาณสักเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยน่าจะเอาลงตู้ปลาได้ต้องรอให้แห้งสนิท ตอนนี้ก็จะมาลอก เอาเปลือกมันออกก่อนตาเอ๋ ว่าไงลงหม้อสุกี้ไหมลูก เป็นไร โหมองหน้ากวนตีนแต่เช้า เดี๋ยวกูก็ถอดจิตลงไปต่อยหรอก โอ้ขอโทษกูขอโทษ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จครับผม
Whoa, whoa. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
เรียบร้อยแล้วครับได้ทำการลอกเปลือกเสร็จแล้ว ที่เหลือก็เหลือแต่ว่า ต้องเอาตากแดดให้แห้ง สักเจ็ดแปดเดือนน่ะร่วมปีอ่ะแล้วก็เอามาแช่น้ำให้มันจมอีก ไอ้ส่วนที่ยากที่สุดของมันก็คือว่าไอ้ตรงขดเลยตรงนี้นี่แหละกว่าจะลอกเอาเปลือกออกได้ต้องซอกต้องซอนต้องอะไรโหเหนื่อยอ่ะ นั่นคือสภาพ ดูไม่จืด เลอะเทอะไปหมด เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง นี่ได้ที่ตากใหม่แล้ว คราวนี้แห้งไวแน่ ง้อ ตอนมีฝนเราก็เอาเก็บพอไม่มีฝนเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย แห้งไวแน่